เจริญพรพี่ยงเนาะ คุณพิมพ์แล้วก็คุณนัทนะครับวันนี้ เราจะ มาอ่านพระไตรปิฎกในเรื่องสติสูตรเนาะไม่ทราบวันนี้พี่รักมาด้วยไหม เอาไม่ได้มานะงั้น พร้อมไหว้พระกันสักครู่หนึ่งนะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพกรมะกังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 เรียนเชิญนะครับ จะอ่านไปด้วยพร้อมกันก็ได้นะ สติสูตร สูตรว่าด้วยสติ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาค ประทับอยู่ณ อัมพปาลิวัน ใกล้เมืองเวสาลี ณที่นั้นแล พระผู้มีพระภาคตรัสเรียกภิกษุทั้งหลาย แล้วได้ตรัสพุทธภาษิตนี้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุพึงเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะอยู่ นี้เป็นอนุสาสนีของเรา สำหรับเธอทั้งหลาย ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็ภิกษุมีสติอย่างไร ภิกษุในธรรมวินัยนี้ พิจารณาเห็นกายในกายอยู่มีความเพียรมีสัมปชัญญะ มีสติ พึงกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสียได้ พึงเห็นเวทนาในเวทนา มีความเพียรมีสัมปชัญญะ มีสติ พึงกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกได้ พึงเห็น สัญญาในเวทนาอยู่ มีความเพียรมีสัมปชัญญะ มีสติพึงกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกได้ พิจารณาเห็นสัญญา ในสัญญาอยู่ มีความเพียรมีสัมปชัญญะ มีสติ พึงกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสียได้ พึงพิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่ อ๋อขออภัยอันนี้ อาตมาเข้าใจไปผิดเนาะก็คือในพระสูตรนี้พูดถึงกายเวทนาจิตแล้วก็ธรรมนะครับก็คือสี่หมวดนี้นะกายในกายเวทนาในเวทนา จิตในจิตแล้วก็ธรรมในธรรมนะไม่มีสัญญาในนี้นะเพราะสัญญาอยู่ในตัวธรรมอีกแล้วนะ พิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่แล้วก็มีความเพียรมี สัมปชัญญะมีสติพึงกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสียได้ ต่อมาอันที่สี่พิจารณาเห็นธรรมในธรรมอยู่มีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติพึงกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสียได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุเป็นผู้มีสติอย่างนี้แลดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็ภิกษุเป็นผู้มีสัมปชัญญะอย่างไร ภิกษุในธรรมวินัยนี้กระทำความรู้สึกตัวในการก้าวไปในการถอยกลับ กระทำความรู้สึกตัวในการเหลียวในการแล กระทำความรู้สึกตัวในการคู้เข้าและเหยียดออกกระทำความรู้สึกตัวในการทรงผ้าสังฆาติบาตร จีวร กระทำความรู้สึกตัวในการกินในการดื่มในการลิ้ม กระทำความรู้สึกตัวในการถ่ายอุจจาระปัสสาวะ กระทำความรู้สึกตัวในการเดินยืน นั่งหลับตื่นพูดนิ่ง ดูก่อนภิกษุหลาย ภิกษุเป็นผู้มีสัมปชัญญะอย่างนี้แล ภิกษุพึงเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะอยู่นี่เป็นอนุสาสนีของเราสำหรับเธอทั้งหลายจบสูตร นะครับทีนี้ลองดูว่าพุทธเจ้า อธิบายหลักธรรมนี้อย่างไรนะ เวลาพูดถึงกายหมายถึง ไม่ใช่หมายถึงตัว ร่างกายนี้เนาะแต่หมายถึงการเคลื่อนไหวการขยับการหายใจเข้าหายใจออกนะ เป็นต้นนะฮะก็คือตัว สภาพของร่างกายนั้นๆว่ามีลักษณะอย่างไรตอนนี้มีความเย็นความร้อนความอ่อนความแข็งเกิดขึ้นในกายเรียกว่ากายเวทนาความสุขความทุกข์หรือความรู้สึกเฉยๆที่เกิดขึ้นใน ใจนะและจิตก็คือการนึกการคิดหรือการรับอารมณ์ต่างๆนะการนึกการคิดนี่แหละก็จิตนะจิต รักจิตโลภจิตโกรธจิตหลงนะคือ จิตใจหรือวิญญาณอันเดียวกันนะครับส่วนธรรม หมายถึงกิเลสและคุณธรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในใจหรือในจิตนั่นเอง นะ ก็คือให้เห็น สิ่งนั้นๆที่มันปรากฏขึ้นเฉพาะหน้า สังเกตพิจารณาดู เพียรพยายามที่จะสังเกตมีความเพียรมีสัมปชัญญะคือ ความรู้สึกตัวว่าอะไรเป็นอะไรนะมีสติระลึกอยู่ และกำจัดอภิชฌาหมายถึงกำจัดความชอบกำจัดความชังเนาะเวลาเราเห็นอะไรที่น่าพึงพอใจอย่างเงี้ยแล้วก็ชอบใจเรียกว่ามีอภิชฌา เห็นอะไรที่ไม่น่าพึงพอใจแล้วก็จะแบบ รู้สึก ปฏิเสธมันรู้สึกไม่ชอบมัน เรียกว่าโทมนัส หรือเรียกว่าชังนั่นเองอภิชฌาโทมนัสจะไม่เกิดขึ้นเมื่อเรามีสติสัมปชัญญะนะก็คือพิจารณาเห็นกายเวทนาจิตแล้วก็ธรรม ส่วนสัมปชัญญะเนี่ยคือ อิริยาบถต่างๆนะการ ก้าวไปการถอยการเหลียวการแลนะ การคู้การเหยียดการห่มผ้าการดื่มการกินการดื่มรสกล่าวโดยง่ายคือ อิริยาบถต่างๆที่เรากระทำเนี่ยเราสามารถจะมานำมาฝึกให้ตัวเองมีการ รู้สึกตัวได้ แล้วก็แน่นอนว่าพอรู้สึกตัวเสร็จอภิชฌาและโทมนัสต่างๆก็ไม่ครอบงำไม่มีความ พึงพอใจในสิ่งที่เจอนะไม่มีความ โกรธไม่พอใจกันสิ่งที่ไม่เจอนะปล่อยวางความ ชอบและความชังได้นี่คือสิ่งที่พระเจ้าสอนให้เราฝึก อยู่เป็นประจำ เจริญพรนี่ใจความรู้สึกเป็นประมาณนี้ใครได้ยินอะไรหรืออยากเสริมอะไรเชิญครับ เชิญเลยฮะเริ่มที่พี่ยงก่อนก็ได้
นมัสการครับอาจารย์
เจริญพรครับ
ก็ เรื่องกายเวทนาจิตธรรมนะครับผมก็เอามา apply ในการใช้ชีวิตประจำวันได้สักพักหนึ่งละก็คือเรื่องของ
อืม
การใช้ชีวิตประจำวันในเรื่องของการทำงานนะครับ คือระหว่างวันที่ทำงานเนี่ยผมก็จะ ระลึกรู้อยู่ตลอดเวลาตอนนี้เดินอยู่ ตอนนี้ยืนทำเครื่องอยู่เงี้ยครับก็มีสติรู้ตัวตอนนี้ยืนอยู่นั่งอยู่ นี่ครับแล้วก็ เรื่องของอารมณ์เนี่ยเวทนาเนี่ยเราก็จะเริ่มสังเกตตัวเองว่าเฮ้ยตอนนี้เป็นทุกข์หรือเป็นสุขตอนนี้เครียดกับงานมากเกินไปไหมคิดกับเรื่องนี้เยอะเยอะเกินไปไหม ยึดติดกับความคิดตัวเองวนไปวนมาหรือเปล่าเนี่ยครับแล้วก็คลายตัวเองออก
อืม
ครับแล้วก็
อ่า
เรื่องของจิตใจเนี่ยนะครับเรื่องของจิตเนี่ยเราก็พิจารณาตัวเองอยู่ว่า ระหว่างที่เราจะทำอะไรบางอย่างเนี่ยเรามีจิตที่โลภไหมอันนี้เราทำมาจากความโลภหรือเปล่าอันนี้เราอยากได้ของคนอื่นหรือเปล่า อะไรพวกนี้อันนี้เราพยาบาทไหมมีความโกรธเกิดขึ้นในใจไหมครับสังเกตตัวเองระหว่างวันเรื่องของธรรมะที่ผุดขึ้นในใจในแต่ละวันเนี่ย บางเรื่องเนี่ยมันเหมือนมันแวบขึ้นมาเงี้ยครับ เราก็เอามาพิจารณาว่าอันนี้มันตรงกับความเป็นจริงแค่ไหนหรือเป็นสิ่งที่เราปรุงแต่ง ครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราจับตัวเองในทุกๆวันเริ่มฝึกมาได้พักหนึ่งแล้วครับแล้วก็รู้สึกว่า เราทำงานเนี่ยความผิดพลาดน้อยลงมีความละเอียดมากขึ้น
อืม
ครับผมแล้วก็ไม่เครียดกับงาน
อืม อืมอืม
เหมือนแบบมันปกติเราทำงานเราพอเรายึดติดกับงานเนี่ยแล้วมันจะเกิดความเครียดขึ้นใช่ไหมครับ แล้วเราก็จะเหมือนแบบไม่ค่อยมีสติตัวเองเท่าไหร่งานมันก็จะเริ่มพังไปทีละอย่างสองอย่างนะครับ
อืม
แต่ผมว่าอันนี้มีประโยชน์มากที่พระเจ้าสอนครับเอามาใช้กับชีวิตประจำวันเราได้แบบสบายๆเลยถ้าเราเริ่มฝึก
อืม
ครับผม
คือคอยสังเกตว่าตัวเองนี้ทำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่ใช่ไหม ทางกายเนาะทางใจก็คือสังเกตอารมณ์ความรู้สึกต่างๆความคิดต่างๆการรับรู้ ที่มันเกิดขึ้นว้าวเยี่ยมเลยครับคุณนัทเจนะ
ก็เห็นว่าทุกอย่างที่ต้องทำก็ต้องมีสติสัมปชัญญะอะไรเงี้ยครับก็ว่าพิจารณาตลอดเท่านี้ทำอะไรอยู่นอนทุกอิริยาบถอะไรเงี้ยครับอือฮึ
อืม อืม
บางครั้งก็จะคิดว่าเรานั่งสมาธิเราก็มาแค่ ทำตอนช่วงทำสมาธิอะไรเงี้ยครับอือฮึแต่สุดท้ายมันก็ต้องทำทุก ทุกอิริยาบถอะไรเงี้ยครับอือฮึ
อืม
ครับผม
โอเคเยี่ยมเลยสาธุ พี่พิมพ์เชิญครับ
ค่ะก็ได้ยินว่าเราต้องมีสติในการทำสิ่งต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง สติของทางจิตไอทางจิตใจค่ะทางกายแล้วก็อะไรต่างๆจะได้ไม่เกิดความผิดพลาดค่ะ
อืมฮึโอเคครับ ก็ งาน ก็ สำเร็จเนาะ ใจก็เป็นสุขใช่ไหมหรือที่คำบางคนเขาว่า ใจก็สำราญงานก็สำเร็จอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับก็เดี๋ยวเราได้มีโอกาสฝึกฝนตัวเองกันตอนเช้านี้เนาะเดี๋ยวจะมาตั้งเวลา เรียนเชิญนั่งสมาธิกันเลยเนาะแล้ววิธีการคงไม่ต้องบอกกันมากมายเนาะหรือใครมีคำถามวิธีการ รายละเอียดในการฝึก นะครับ โอเคครับ เรียนเชิญครับ กำหนดลมหายใจเนาะรู้หายใจเข้า รู้ลมหายใจออกรู้การนั่ง รู้อาการคิดรู้ความรู้สึกที่มันเกิดขึ้น ในใจ รู้อาการทางกายรู้อาการทางใจรู้ความสุขความทุกข์ความรู้สึกเฉยๆรู้แล้วก็ปล่อยวางเนาะรับรู้แล้วก็ปล่อยวาง รู้ใจว่ารู้ตอนนี้รู้สึกยังไงมีอารมณ์อย่างไรเกิดขึ้นบ้างดีก็ตามไม่ดีก็ตามก็แค่รับรู้แล้วก็ปล่อยวาง เจริญพร อิทังโน ปุญญภาคัง สัพพะสัตตานัง เทมะ ข้าพเจ้า ขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ไปให้แก่ บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ท่านผู้มีพระคุณ ท่านผู้มีบุญคุณทุกๆท่าน เจ้ากรรมนายเวร ภูตผีปีศาจทั้งหลาย เทพบุตรเทพธิดาทุกๆองค์ ขอจงได้ อนุโมทนา ในส่วนบุญส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้า ได้บำเพ็ญไว้แล้วนี้ สัตว์ทั้งหลาย ที่มีความทุกข์ ขอจงพ้นจากทุกข์ สัตว์ทั้งหลาย ที่มีความสุขอยู่แล้ว ขอมีความสุขยิ่งขึ้นไป ด้วยกัน ทุกท่าน ทุกคน ทุกตนเทอญ สาธุ ขอทุกท่านมีความสุขเนาะ เจริญพร พบกันใหม่วันหลัง เจริญพร ครับ